โอ้ยเพื่อนๆคะมนอยากอวดนะคะ ดอกกุหลาบมอญนะคะ มนปลูกเอาไว้ที่ข้างบ้านแล้วแบบวันนี้ฝนตกแบบ เมื่อวานนะคะมันยังตูมๆอยู่เลยมนไม่คิดว่ามันจะบานขนาดนี้ แล้วตอนนี้นะคะคือแบบ นางบานมากนะคะ แล้วกลิ่นหอมมาก นะคะเพื่อนๆ นี่มนให้ดูเลย นะคะ สวยมาก และที่สำคัญเลยมนบอกเลยว่ากลิ่นเขาเนี่ย คือกลิ่นเขาสุดยอดนะคะ กุหลาบมอญแล้วเราปลูกแบบว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเลย คือมนไม่ใช่มนไม่ใช่ปุ๋ยที่เป็นเคมีเลยนะ นะคะ คือพอเริ่มจะตูมเนี่ยมนก็เด็ดออกแล้ว คือจะไม่ให้หนอนหรือว่าแมลงมันกินเลย คือจะบอกว่ากลิ่นเขาหอมจริงๆค่ะ อันเนี้ยเราเราได้หนึ่งดอกแล้ว มนจะเอามา หนึ่งเลยนะคะ เราสามารถที่จะตากแดดนะคะ แล้วก็เอาทำชาได้ หรือว่าเราจะสามารถเอาไปเอ่อเอาไปใส่กับ ออยล์หรือว่าน้ำมันนะคะ เอาไว้ทาผิว หรือสกัดเป็นน้ำหอมได้ค่ะ แต่ว่าต้องใช้หลายดอกกว่านี้ แต่ตอนนี้นะคะ มันได้ดอกหนึ่ง แล้วก็มันสามารถเอาไปทำสเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวหน้าของเราเฟรชแล้วก็สดชื่นมากๆด้วย นี่เลย